ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อัปเดต Minecraft เวอร์ชันใหม่จาก Minecraft Live 2025 Spring to Life และนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการของ Minecraft 1.21.5 ครับผม ในเวอร์ชันนี้จะปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 มีนาคมนี้ หรือวันนี้ที่ลงคลิปนะครับ ส่วนเวลาคาดว่าประมาณ 4-5 ทุ่มตามเวลาของยุโรปนะครับ แล้วไปเจอกันในเกมนะครับ สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงกันในอัปเดตนี้นั่นก็คือต้นไม้ใน Minecraft มีใบไม้ร่วงแล้วนะครับ และยังมีพุ่มไม้ใหม่นั่นก็คือพุ่มหิ่งห้อย ในอัปเดตต่อไปสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ นั่นก็คือ วัว หมู และไก่สายพันธุ์ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในเกม มีทั้งเขตร้อนและเขตหนาว ในไบโอมทะเลทรายเองก็ได้รับการอัปเดตเหมือนกันนะครับ โดยต้นกระบองเพชรจะมีดอกไม้ และจะมีพุ่มหญ้าแห้งคอยเกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของพุ่มหิ่งห้อย โดยในตอนกลางคืนจะมีหิ่งห้อยเป็น particle ลอยออกมา ให้ความสว่างประมาณหนึ่ง สิ่งที่อัปเดตในเวอร์ชันนี้ต่อไปก็คือ texture ของไข่เกิดได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแล้วครับ เพื่อความชัดเจนและการหาที่ง่ายยิ่งขึ้น และมีพุ่มดอกไม้ใหม่ด้วยนะ เห็นที่พื้นเปล่าสีเหลืองๆน่ะ บล็อก lodestone สามารถหาได้ง่ายขึ้นและ craft ได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ และชาวบ้านที่ขายแผนที่ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ และนี่คืออัปเดตทั้งหมดของ Minecraft 1.21.5 ของ Java Edition และ 1.21.70 ของ Bedrock Edition